การประกาศกลับประเทศไทยของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ผ่านบุตรสาวคนเล็กแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะเมื่อวันคล้ายวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบสี่ ของเขาค่ะทำให้การเมืองไทยถูกจับตามองไม่กระพริบค่ะเพราะนี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจอาจนำไปสู่จุดเปลี่ยนด้วยกันในหลายทางค่ะด้านหนึ่งอาจเป็นการตอกย้ำนะคะว่าพรรคเพื่อไทยค่ะที่จะขึ้นเข้ามาทำหน้าที่เป็นพรรคจัดตั้งแกนนำรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกลนะคะดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับขั้วอำนาจเดิมน่าจะลงตัวแล้วนอกจากนี้นะคะอีกไม่นานการจับมือกันระหว่าง แปด พรรคร่วมรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงกำลังเดินไปสู่ทางตันค่ะรอวันต่างฝ่ายต่างบอกเลิกกันนะคะเพียงแต่ต้องลุ้นค่ะว่าระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยใครจะเป็นฝ่ายบอกเลิกกันก่อนนะคะและก็ล่าสุดค่ะการนัดหมาย แปด พรรคร่วมรัฐบาลก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีขึ้นนะคะอีกครั้งเมื่อใดค่ะนอกจากนี้ยังพบความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือมวลชนคนเสื้อแดงนะคะซึ่งเป็นกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นกองเชียร์ของคุณทักษิณชินวัตรมาโดยตลอดค่ะพวกเขาเต็มไปด้วยความคึกคักเต็มไปด้วยความหวังเมื่อรู้ว่าวันที่ สิบ สิงหาคมนี้คุณทักษิณนะคะจะกลับถึงเมืองไทยค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าในหลายจังหวัดค่ะมีสสของพรรคเพื่อไทยร่วมทำกิจกรรมทำบุญเนื่องในวันเกิดให้กับคุณทักษิณค่ะไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งคุณทักษิณนะคะก็ได้วิดีโอคอลเข้ามาขอบคุณค่ะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะก่อนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะพรรคเพื่อไทยต้องเจอกับปัญหานะคะการสูญเสียมวลชนค่ะเนื่องจากคนเสื้อแดงนะคะก็ไม่น้อยค่ะแปรพรรคค่ะไปสวมเสื้อเหลืองนอกจากนี้นะคะก็ยังเทใจค่ะไปเชียร์พรรคก้าวไกลนะคะร่วมสนับสนุนให้คุณพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ค่ะทำให้พรรคเพื่อไทยนะคะเรียกว่าอยู่ในสภาพที่สูญเสียมวลชนค่ะโดยคนเสื้อแดงนะคะมีการแปรพรรคไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะคะมาจนถึงก่อนการเลือกตั้งค่ะครั้งล่าสุดก็ยังพบว่าในการชุมนุมของคนเสื้อส้มหรือที่เรียกกันว่าด้อมส้มนะคะก็ยังมีพี่น้องคนเสื้อแดงไปร่วมชุมนุมด้วยค่ะ ในสถานการณ์นะคะที่พรรคเพื่อไทยค่ะต้องเสียมวลชนคนเสื้อแดงทั้งคนเสื้อแดงที่เป็นกองเชียร์กลุ่มเดิมนอกจากนี้นะคะพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่สามารถหามวลชนคนรุ่นใหม่ได้เพิ่มค่ะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้พรรคเพื่อไทยค่ะต้องเผชิญกับความเสียเปรียบในการเลือกตั้งที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้พรรคเพื่อไทยไม่สามารถชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ค่ะ แต่วันนี้ค่ะเมื่อคุณทักษิณขยับส่งสัญญาณว่าเขาจะกลับไทยค่ะ ทางคนเสื้อแดงก็ออกมาขานรับด้วยความคึกคักทันทีค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจากนี้ไปนะคะ คนเสื้อแดงก็อาจจะเทใจกลับไปเป็นกองหนุนให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยเฉพาะในจังหวะที่การจับมือของ แปด พรรคร่วมรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงใกล้ถึงทางแยกเต็มทีแล้วนะคะ และในจังหวะนี้ค่ะก็คาดการณ์กันว่ามวลชนคนเสื้อส้มนะคะ หรือที่เรียกว่าด้อมส้มก็รอที่จะถล่มพรรคเพื่อไทยค่ะ